โอ๊ย สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องค่ะ สบายดีตอนเช้าค่ะ สาวเลี้ยงวัวอีกวันค่ะ มื้อนี้สิลงมาจูงน้องดำโดดงค่ะ ตาเดียวค่ะ ดำตาเดียวค่ะ ฉายา น้ำโชคเป็นจังไดน้ำน้อ น้ำโชคเนาะ น้องโชคเป็นจังไดเนาะ ฉีดยาไปเมื่อวาน โชคเป็นจังไดเด้ โชคเอ้ย ยังนอนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังนอนแอ้งแม้งอยู่ สิบ่ได้ฉีดยาเติมอีกบ่ เฮ้ย เมื่อวานนี่ฉีดไปละสองเข็ม สวัสดีว่าเช้าวันศุกร์นะคะ พี่น้องจ๋า อากาศตอนเช้าๆ แดดแจ่มเลยค่ะ แดดแจ่มเลยค่ะ วันนี้มาจูงดำโดดดง ฮ้องอยู่หั่นแหละ ฟ้าวกินหญ้าหั่น มันก็จ่อยคือผู้เจ้านี่ <coughs> เสียงก็ยังขึ้นหูดังอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย อีก 10 โมงก็จะพากันไปวัดมื้อนี้ค่ะ ไปทำบุญกันค่ะ หมู่ชวนไปวัดป่าค่ะ บ่แม่นวัดที่เคยไปนะคะ วัดที่เจซีไปฝึกกรรมฐานตอนสิลงกรุงเทพฯค่ะ จูงก็จูงทีละโตพี่น้องเอ้ย คันจูงสองโตก็ย่านนางสิส่วงกัน อากาศตอนเช้าๆ แดดแจ่มเลยค่ะ เมฆกำลังไหลหลัวๆ มาตอนนี้ คืนนี้ก็ฝนก็ตกทั้งคืนเลยค่ะ แต่ว่าตกบ่แฮง สมัยแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้ค่ะ ตายแล้ว ฟ้าวกินนะคะ นางมุม ฉันร้อนนะ น้องโชคก็ยังบ่ดีขึ้นเลย ยังนอนแอกแหลกอยู่ สิบ่ได้ฉีดยาเติมอีกบ่มื้อนี้ ยังบ่ทันได้โทรหาหมอ หาหมอ เฝ้านอนคอยที่บางแค เก็บผ้าเก็บแพรและที่นอนหมอนหมอนมุงมุง รับเงินเดือนจะพ่อเคลื่อนจากกรุง ไปตำบักหุ่งที่บ้านนาของเรา หอบผ้าห่มขี้งาพื้นเดิม กระเป๋าใบเดิม ให้มาแม่แม่แม่เรา ที่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮา ซื้อของจนเน่า พ้นพ้นละหมากรากไม้ เมื่อไม่รักจะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจ แทบจะเป็นบ้าคลั่ง หลอกจริงๆเพราะว่าสิ่งคนดัง หลอกกันเฮ็ดหยังมันได้อิหยังขึ้นมา พี่บอกจะมาวันเสาร์ เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้า พี่บอกจะมาวันเสาร์ เสาร์นี้หรือเสาร์ปีหน้า เสาร์ธันวา เสาร์น้อย เสาร์ใหญ่ หรือเสาร์ใด พี่นัดไปเรื่อย ตัวน้องบ่เซา อ้ายเอาเริ่มมาแล้วบ่ ได้ปะคอเริ่มปะเขาขี้กลาง เสียแฮงร่วมทาง สิคืนบ้าน สิคืนบ้าน ทำไมมันแดดจังเลยค่ะ แดดแต่เช้าแต่เซียวเลย สังเกตดูวัวกับคนค่ะ ก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ พันธุ์โครงค่ะ ไม่ใช่วัวพันธุ์เนื้อนะคะ <laughs> กากซากอยู่ค่ะ นางดำโดดดง จ่อยค่ะ หิว ขนาดเฮาลงไปหากินหญ้า นางกัดพากันย่างอยู่หั่นล่ะ ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ สวย <laughs> พอตื่นสวย ฟ้าวกินนะหนู ฟ้าวกินนะคะ ฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวอิ่มนะคะ จะได้มีน้ำมีนวลขึ้นแน่ เบิ่งดู กระดูกข้างนี่นับกันกับคู่แล้วครับ มีกี่ซี่กี่ซี่ก็เห็นเบิด เธอเป็นแม่ลูกอ่อนค่ะ จักมีนมให้ลูกกินคือบุ <coughs> ลูกกะจ่อย แม่กะจ่อย เอาใส่กันเลย หกจ้ะล่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ จูงวัวกินหญ้าค่ะ สวยๆ มาก็จะไปวัดทำบุญต่อนะคะ ลิซซี่วันนี้มีทางไปอีกแล้ว แต่ไปก็ไปทำบุญนะคะ มื้อนี้ไปทำบุญกันเนาะพี่น้องเอ้ย เข้าพรรษงพรรษาแล้ว สิไปถวายโซลาร์เซลล์ ก็รวมๆ กันนี่แหละกับทีมงานซุ่มแซวแมวโพงนะคะ เพิ่นว่าจะไปถวายเทียนพรรษา แล้วก็ถวายเป็นดอกไฟ หลอดไฟ แล้วก็โซลาร์เซลล์ว่าซั่น อยู่วัดป่ามงคลชัย บ้านโชคชัย พุ้นละ ทางไปละหาบ้านเจลานพุ้นละค่ะ ประมาณสี่ห้าคนค่ะ ไปวันนี้ <coughs> อยากให้เสียงหายเด้ เสียงหายจากมือมือนี่ อีเหมอเนี่ย มันเป็นอีเหมอแหละเดี๋ยวนี้นะ เว้าอีหยังก็ออกหูดังเบิด เอารีบกัดกินเร็วๆ รีบอิ่ม สมัยอันเข้าโรงเรียนกะ คันช่วงสิไปอันโรงเรียนช่วงเข้าออก ต้องลงมาจูงงัวจูงควาย แต่เมื่อก่อนมีควายบ่มีงัวค่ะ ควายก็เมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงได้แต่ควายเถิกค่ะ เลี้ยงควายแม่ก็บ่รู้ เลี้ยงควายแม่ก็พอสิได้ลูกอะ เป็นไปค่ะ ตายค่ะ สี่ห้าโตก็มีแต่ควายเถิก ซนกันบัดนี้ ควายแต่เก่าคันมันเห็นกันเนาะ มันเห็นกันบ่ได้ มันต้องซนกัน มันหุนหั้นนะ โอ้ย แหมทีเดีคะ แหมเด้ ฟ้าวกินหญิง เมฆเอ้ย ไหลขึ้นมาบังตะเวนให้แน่ค่ะ ฮ้อน มาเร็ว มาเร็ว หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอซื้ออย่าจ่าย คันแม่นขายก็ขายให้น้อง ขายห้องเท่าใด รับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพง ขายจักแดงว่ามาเลยอ้าย ขายทั้งร่าง ขายทั้งรูปหล่อ สิขอซื้อไว้ ไปซ่อนก่อนควง กลัวอ้ายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอ้ายไม่ปราณี กลัวพี่หวังเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายค่ำ ละเมอหลายคืนหลายค่ำ ระกำหลายครั้งหลายลาว หากเขาทอภูทอฟ้า นักหนาแม่นดังหินถึง ยามกินแล้วก็กินไม่ลง นั่งสงงเหมือนคนใกล้ตาย ขอวอนพี่ชาย ฮักเดียวนะ อย่างเงี้ยนี่ไหลงัวลงมาบ่ ปล่อยมันไว้อยู่เฮือนน่ะซา ก็เอาลงมา มันกินหยังคะนะ มันก็สิหมุนหัวออกมาแล้ว โอ้ ลมโหยๆ ค่ะ ดีใจได้รับจดหมาย เขียนจากอ้ายละฝั่งไทยถึงสาว ฝากมาก็เพื่อห่างยาว ความจดหมายละกินใจสาวลาว คิดฮอดแต่เจ้าผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหว้พระธาตุพนม อ้ายพาเดินชมจนสาวลาวอิ่มใจ จากมื้อนั้นละคิดฮอดบ่าววาย ได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทย ย้านเด้ย้านใจอ้ายสิลืมสาวลาว ลมวอยวอย ยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำโขงคดโค้งไหลลงยาวๆ ย้านคือหัวใจผู้บ่าว ย้านคือหัวใจผู้บ่าว บอกฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอ้ายบ่มีใจสอง คงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทย น้ำโขงหรือสิมาขวางใจ กันชายแดนลาวเพียงลาวกับไทย บ่มีความหมายสิกั้นใจสองเรา บ่มีความหมายสิกั้นใจสอง อ้าว รังสียูวีเลียหนังหน้าฉันแหละค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วค่ะ มื้อกับวันเสาร์ กับวันอาทิตย์ละค่ะ เดี๋ยวก็สิได้ไปหาย่างตลาด เดินตลาด ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันละค่ะ บ่ได้ไปตลาดมานี่ตั้งแต่ <coughs> ไปกรุงเทพฯก็ประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แล้วบ่คะ แม่ค้าคิดฮอดแย่แล้วค่ะ คือเฮ็ดได้ คือสร้างลืมกันง่ายๆ แล้วใส่ว่าฮัก ฮักน้องจนเบิดหัวใจ คำก็บอกว่าหึง ห่างก็บอกว่าหวง คนที่น้องเคยควงมื้อนี้ไปไส เจ็บหัวใจน้ำตาไหลพาหน้า ที่อ้ายปล่อยปะกันจั่งซี้ คือตั้งใจถิ่มถิ่มฮักฮักใจ พ้อผู้ใหม่ลืมเก่ามักหน้า เสียบเหยื่ออ้อยไว้ทางสายตา ก็สิฮู้ว่าเจ็บหนัก มันก็คักอ้ายว่าเซาฮักกัน จบแบบงงงๆ บ่ทันได้ปลงจักอย่าง อยู่ๆ ก็ถืกม้างทางฮักจนเพพัง ฮ้อนทรวงในปานว่าถืกไฟถัง สูญสิ้นความหวังทั้งที่ยังฮักหลาย บ่มีสิทธิ์ต่อรองเพราะคนจั่งน้องอ้ายบ่เอา เขี่ยถิ่มเป็นแฟนเก่าสิไปทางใดก็ไป ต้องเจ็บซ้ำซ้ำกับคำที่ตำหัวใจ ยืนน้ำตาไหลลมสามาค่ะเฮาเว้าบ่ได้ อ้ายบ่ดัง เหลือแต่ยังบ่ทันตาย คือตั้งใจถิ่มถิ่มฮักฮักใจ พ้อผู้ใหม่ลืมเก่ามักหน้า เสียบเหยื่ออ้อยไว้ทางสายตา ก็สิฮู้ว่าเจ็บหนักมันก็คัก อ้ายว่าเซาฮักกัน จบแบบงงงงบ่ทันได้ปลงจักอย่าง อยู่ๆก็ถูกมั่งทางหักจนเพพัง ฮ้อนทรวงในปานว่าถูกไฟทัง สูญสิ้นความหวังทั้งที่ยังฮักหลาย บ่มีสิทธิ์ต่อรองเพราะคนจั่งน้องอ้ายบ่เอา เที่ยถิ่มเป็นแฟนเก่าอยากไปทางใดก็ไป ต้องเจ็บซ้ำซ้ำกับคำที่ตำหัวใจ ยันน้ำตาไหลลมซามากะเฮาเว้าบ่ได้ อ้ายบ่ดัง เหลือแต่ยังบ่ทันตาย ขอเพลงเข้ามาได้เด้อค่ะ อยู่ในช่วงขอมาจัดให้นะคะ บ่ขอก็จัดคือเก่าค่ะ อยากร้อง <laughs> จูงงัวไปนำ ฟังเพลงไปนำนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ จูงงัวก็จูงงัวกินหญ้าซื่อๆนี่แหละค่ะ ก็ไม่ต้องฮ้องเพลงพี่น้องฟังนะคะ บ่อยากฟังก็ฟังเอาเด้อค่ะ ร้องไปแล้ว ม่วนบ่ม่วนก็ฟังนะคะ จุกก็อยู่ซื่อๆ จูงแล้วก็อมขี้แข้วอยู่นะคะ มีแนวเว้าค่ะ ฮะ ตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศอยู่ทุ่ง ฟ้าวกินค่ะ ฟ้าวกัด ฟ้าวกิน ฟ้าวอิ่มนะคะ หนูดำ คนตัวอื่นจะได้มากินบ้างนะคะ ลอร่าก็ยังไม่ได้กินเลย กักวักอยู่ งัวเจสีน่ะมีแต่พันโค้งค่ะ คันเฮ็ดอันนี้ลงไป หมอกลงไปนี่กะ มีแต่ต้มซดน้ำอย่างเดียวค่ะ บ่มีลาบมีก้อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเนื้อค่ะ <laughs> ยายนี่ลาวสิมาจูงบ่คะ ยายนี่จะมาจูงลอร่าหรือเปล่า ยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจูงงัวกินหญ้าเสร็จแล้ว ขึ้นไปพุ้นละประมาณ 10 โมงก็จั่งสิพากันไปวัดต่อค่ะ วันนี้ก็ทำบุญนะคะ มื้อนี้ชวนพี่ชวนน้องไปหาทำบุญทำทานค่ะ ไปหาถวงถวาย เทียนพรรษงพรรษา หลอดฟงหลอดไฟ จะได้มีแสงสว่างนะคะ ลมโหยๆแล้วค่ะ วันนี้ลมโหยๆ หากใจยังมีรัก อุปสรรคคือยากำลัง และน้องคอยให้ความหวัง ยันยังโน้เล่าอ้าย อดทนไว้ อ้ายอย่าถอย และมีปัญหาเรื่องใหญ่น้อย สองเฮาคอยออกแข่งเข็น สู้ให้พ่อแม่เห็น ว่าอ้ายนี่เป็นคนจริงแท้ ถ้ารักยังอยู่ขอให้ยืนสู้เพื่อน้องได้ไหม ก้าวสู่เส้นชัยด้วยใจสองเราหมายมั่น น้องยอมรับว่าอุปสรรครักเป็นกีดกัน พ่อแม่ยังไม่เชื่อมั่น น้องหวั่นกว่าอ้ายท้อใจ เพราะความฮักอ้ายน้องจึงคอยให้แรงใจเสมอ หากอ้ายต้องเจอคู่แข่งที่มาวุ่นวาย ให้อ้ายสู้เขา อย่ายอมยกน้องให้ใคร เพราะน้องฮักไผบ่ได้ ด้วยใจฮักอ้ายหมดแล้ว หัวใจแป้วเมื่อยามได้ฟังคำอ้ายว่าใส่ หัวใจแป้วเมื่อยามได้ฟังคำอ้ายว่าใส่ ว่าบ่ไหวอ้ายสู้เขาบ่ได้ สิยอมแพ้ยกธง อ้ายคงบ่ได้ฮักน้องจริง คอยแต่จะทิ้งเมื่อมีกำแพงใจ แค่มีคู่แข่ง ก็บ่นจะถอยร่ำไป แค่พอน้องบ่น ก็บอกจะขอลาไกล หากอ้ายฮักน้องจริงใจ อยากให้อ้ายทรนง ยืนยงให้คู่แข่งเลิกรา มีมานะจนพ่อแม่น้องตกลง มีกำแพงรักถมแรงสลายลง ทำใจมั่นคง ให้รักสองเราสมปอง ทนเพื่อน้อง เพื่อเฮาสองได้ครองสู่สมสา ทนเพื่อน้อง สู้เพื่อเฮาสองได้ครองสู่สมสา มีไผมาให้นางยืนข้างอ้าย ปานใดอ้ายสิซอยสู้ ถ้ารักยังอยู่ขอให้ยืนสู้เพื่อน้องได้ไหม สู้ได้ไหม ทนได้ไหมเมื่อเจอปัญหา ฝากความจนอยากกับคู่แข่งสร้างแรงศรัทธา สู้ให้ชนะใจแม่พ่อ และมาขอแต่ง เอาแฮงฮักเป็นแนวตั้ง เอาแฮงฮักเป็นแนวตั้ง เอาความหวังเฮาสร้างเป็นคู่ รวมพลังสองคนใส่อยู่ คอยสู้ ฮักถนอมอ้าย อย่ายอมให้น้องเป็นของคนอื่นให้ จะยืนสู้เพื่อน้องให้ได้ อย่าถอยเด้อใจ นางขอร้อง สวยละค่ะ ฟ้าวกินค่ะ ฟ้าวกินค่ะ หนูดำโดดโด่งเร็วๆ ฉันก็สิขึ้นไปหากินข้าว เตรียมตัวไปวัดไปวามานี่ พี่น้องคะ ก็ได้เป็นว่าเช้านี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ที่ท่งไฮ่ท่งนา จูงงัวกินหญ้านี่แหละค่ะ เป็นผู้สาวเลี้ยงงัวนี่แหละค่ะ เวียกประจำเวียกหลักช่วงนี้ก็คือเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละค่ะ บ่เกี่ยวกะจูง บ่จูงกะเกี่ยว บ่เกี่ยวกะตัดอยู่นี่แหละค่ะ เลี้ยงเกียกันไปนะคะ เกลือจำได้กะบ่อิ่มบ่อ้วนนะคะ งัวนี่ก็ได้ เลือกคือหยังนี่ผลย่างว่าซั่น ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีนะคะ ในทุกๆมื้อ ขอบใจทุกๆคอมเมนต์ค่ะ พยายามตอบทุกๆคอมเมนต์เลยเด้อค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้นางแหน่เด้อค่ะ นี่ก็เป็นสาวเลี้ยงงัวคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ ติดตามคลิปหน้าค่ะ